ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิว แกะดู แบต Solarcell ของถ่าน UFO ห้าร้อย วัตต์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่ครับแปดสิบเมตรแปดสิบเมตรแปดสิบเมตรนะครับ สถานะนี้กำลังชาร์จถ่านอยู่นะครับ อันนี้เป็นแผง Solarcell นะครับ ผมได้รีวิวไว้ก่อนนั้นนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ตามไปดูได้ตามลิงก์นะครับ อ่ะโอเคครับ เราจะมาดูแบตกันนะครับว่าจะถึงสว่างหรือเปล่านะครับ โดยการแกะแบตก็จะมีแต่ละแต่ละโคมไฟนะครับ เขาจะมีมาให้สองตัวหนึ่ง สอง หนึ่ง สองแล้วก็หนึ่ง สองนะครับเราแกะเราแกะอันไหนก็ได้นะครับผมเลือกแกะตัวนี้แล้วกัน ดูแบตเตอรี่กันนะครับ โอ้ไม่ใช่ครับขออภัยอันนี้อันนี้หมุนเข้า นะครับแบตเตอรี่ มาดูนะครับปึ๊บโอเค อ่ะ เพื่อนๆเราก็เปิดออกมาดูนะครับ ดึงออกมา อันนี้เป็นจานฉายนะครับ ปุ๊บ เห็นสายไฟเยอะแยะเลยนะครับ มาดูชัดๆนะครับ เห็นหรือยังครับแบตเตอรี่ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ เนี่ยครับแบตเตอรี่สามก้อนนะครับสามก้อน น่าจะเป็นแบตรุ่นสามสองหกห้าศูนย์นะครับความจุประมาณหก หกถึงแปดพันมิลลิแอม สามก้อนรวมกันต่อแบบขนานก็ประมาณ หก สามสิบแปดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น มิลลิแอมนะครับแสดงว่าถึงเช้าแน่นอนนะครับสำหรับแบตลูกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเข้าไปก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ น็อต สองตัวนะครับ Solarcell รุ่นนี้กันน้ำนะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด โอเคครับ หนึ่ง สองนะครับขันให้แน่นนะครับเดี๋ยวน้ำเข้า ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจรุ่นนี้ก็ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ ยี่ห้อ Starlet Make in Thailand นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไป ก็จะพาไปชมการติดตั้งนะครับ ของ Solarcell รุ่นนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ